ท่านนี้ก็เป็นซุปเปอร์แซ่บอย่าให้รสจัดนะ ระวังกระเพาะพัง คุณนายแดงนะเอามะละกอมาจากจันทบุรีทุลงที่เลยนะนะ อาตมาก็จะตำส้มตำนี่น้ำมะนาว นี่น้ำตาลปี๊บเคี่ยวซะหน่อยจะได้ไม่ปวดท้อง นี่ส่วนใหญ่เขาใส่น้ำปลาร้านะมันจะนัวๆเวลาตำส้มตำเยอะๆเนี่ยไม่ต้องไปตำในครกหรอกท่าน ผสมให้เสร็จมันจะอร่อยเท่ากันทุกชามนะฮะ แล้วใครมาก็ตักใส่ตักใส่ถ้าไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นมันไม่เสียนะ แล้วก็นี่มะละกอ อย่างนี้คนแก่กินได้นะฮะเด็กๆก็กินได้เพราะว่ามะละกอมาออกสุกๆแต่มันกรอบนะ ไอ้แมงวันนี้แสดงว่าอร่อย อ่าคราวนี้เมื่อเราผสมเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ท่าน ไม่ต้องไปตำในครกมันเสียเวลาแล้วดูสินะ การที่อาตมาใช้เอ่อ ใช้อะไรนะใช้เขาเรียกอะไร ปะปายาเอามะละกอ
แม่
สินะ เอ่อดัดจริตจนกระทั่งคิดมะละกอไม่ถูก นี่ปู ปูนี่เป็นปูนานะฮะมาจากขอนแก่น เมียในเต๋อคนขับรถเขาเอามาให้ เอ่อไม่มีพิษแล้วก็ลวกซะก่อนนะฮะ การที่ใช้สีเนี้ยเนี่ย มันทำให้ว่าเอ๊ะ แครอทก็ได้มะละกอก็ได้ แล้วมะละกอสีเนี้ยมันจะคล้ายๆลูกพลับนะฮะ ลูกพลับสดมันก็จะมีความหวานอร่อย ก็เดี๋ยวตักถวายพระ